สวัสดีครับพี่น้องฝั่งไทยเบิร์ตสุขุกคนเนาะสวัสดีครับบาลลังครับสวัสดีครับผมสวัสดีบ่ายอดมือนี่บาลลังมาเห็ดอย่างมือนี่นหนนี่นะบาลลังเพื่อนเห็ดอย่างบอลลังไอ้เพื่อนก็ต้องสิบังทอได้ปราโยอดได้วางทอนะหรือว่าวางทอนะระระบายน้ำที่ได้ใจนะบาลลังคิดว่าได้ยจักแมนหรือบอลเนีบัดบัดนี้เพื่อนบริษันถนนพิเภกมือที่ย่านบั้งทอเวลาเพิ่นก่อนที่ถูกสี้นั้นเพิ่นก็ต้องเอาเครื่องมาตัด เออเออตัดคือตัดใหม่นี่ต um ัดเป็นค้าไม่ใช่ประเด็นกระทุกทุกมันก็แตกในระวางเชียว่าเวาตัดไว้เนี่ยเนี่ยเห็นว่านี่รถว่าประกอบของเพลินรถรถนี่รถดุดก็ได้จกก็ได้ข้างหลังเนี่ยประวัติการณ์ว่าในคันเดียวเนี่ยคือว่าครบเครื่องเนาะบ้านบาลังมีบ่บาลังไปเลยจักเนื้อสักหนีดูบ่อเลยไปก่อน สูบน้ำบอกน้ำมลังนะขึ่นพิ่นลุ้ยน้ำมะลังนะโอ้ลุ้ยเลยเนาะฮะพิ่นโบยานแบบว่าโบยานเปื้อนเลยนลังแบบว่าโบยานมันเพนะแบบว่าถนนดีแม่นลังเนาทประยอลผกังกนามนเดใช่พแมพี่นองเบิ้งหรือว่าเอ็ียอ คนที่ว่าหูอ่ะนะเสร็จจราจรอยู่ในประเทศไทยอยู่สิเพิ่นเสร็จเรื่องๆแล้วก็เรจจักรยานเออเออแล้วประเด็นมน็ที่ยีใหตัวอยังอะไนโูบอกพลังเลยเด้อือว่าเอฟซีพยูอะนนะบอกลังเลยอันนี้ก็คือทำงานของเท้าด้หนิเนาะสองคนช่วงประมาณตอนเที่ยงเดีนทางหนนี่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 นีนี่นนี่นี่นี่น่นี่้อหมู่บ้านย่อ่นนน่นน่นี่่ม่่่น

โอ้ยอยูว่าจักรยานอะเต้เต้พิ่นเฮ็ดไว้ยังะล่ะยังมองดั่นียไปเห็นมันเลยยังม่นลุ้ยขนาดน้เพย่นจะเห็นได้ถนนจักรยานกันหนึ่งถนนรถคนดลรนกันหนึ่งมันคนละยางกันเลยเนอะย้อนความพื่นมีความสามาย้อนความพิ่นนั้นว่าลุ้ยนะเนี่ยเนี่ยเน่ึง้าเน่ยพยอดดึง้านี่ ตังไม่เห็นไทยยอดนี่จะบิ่งสนามกอล์ฟเด้อน่สนามกอล์ฟวนี่นา่กอล์ฟนี่เออนี่นะบาเรื่นี่เล่ะน่ะเบาเรื่้เาเรืองอนี่นี่นะถนนนี่เออถนนนี่นะบ้านเจ้ามีโบกจักรยานมนจามีรขนาดถนนตบไจักรยานแลนมันก็ยังมีนะทีมีได้ังไเจ้ากรไดนเด้ออันี้เข้าไ ไมนคล้ายแบบว่าทำยาหรือยังนี่แหละนี่นะเรายังมันเอาอย่างขี้มันบุลลุบเนาะกำลังเนาะพอเนาะหายยังหรือเก่านี่แหละเวลามันสีบลุบซียังให้คนพ่นพ่นเนาะบอกมันเป็นน้ำอะไรน้ำขาวๆนะเพื่อเฮ็นพ่นเพื่อขาวๆแห้งเพิ่มเวลาพ่นขีดพ่นยังพ่นนั่นแล้วพ่นกะเอาควายมาตั้งตั้งไหวปอนปอนนี่นั่นก็อันนั้นอันนี้แต่ที่มีป้ายของเพื่นได้ยู่ สด้อนสาม็ร้อยการทำงานของบลังในแต่ละมือน่ครับขามประสิทีิ์บรังประสดทธิดโอเคบรังงานประสิทธิปะเมืเพาว่าเวลาเขาเห็นงานเห็นยังเนี่ยครับเพื่อนบริสอนเฮาเพื่นขับรถในเฮาย่างเดียวเพื่อนขับรถในเฮาย่างเดียวมันคือแบบว่าเขานะหูจักงานแล้วแนันบอ ก็กรลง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 พอเก็บเงินนมา,มาให้เพิน่นเพิ่นกำลังถ่ายแม่ละเก็บหนาหลดเก็บเงินมาปุ๊บเอาให้เพิน่นหรือว่าชีท้ทอนจ้ะให้คนทอนให้ก็ไป<ม>ทอนเขานั่นคือชีวิตการทำงานของบอลังในแต่ละมือมันก็เลยปวหน้าเบื่อนะแบบจะอะไรล่ะมันอะไรมาฉีเขานะจะอะไรก็ดีเพราะว่าเขาเป็นมาอะเรได้มันพ้อมูอไล่โคนตลอดนะบอลังชงน้ำแข็งชงนั่นนั่นแน่ชงร้านนี้แน่แล้วก็มูนจักกันไปเรื่อยๆนะสิมวนได้อะไรหร่า

เสี่ะเส้นม <şekilde. S 1> ีอ <phrases> ยู่แต่ว่ามันลึกลึกเพิ่นบ่ทาบ่ล่ะโอ้ยไล่ลึกแล้วเพิ่นก็ปล่อยที่มีหันแร้อันนี้เพิ่นทาบุบไปที่ไหนชั่ามันใกล้สิโลเมตรงเพิ่นทาได้ทาใหม่ได้มาจากสว่าดิ์ลังสังเกตแล้วสังเกตแล้วกับเบิ่งตอนนี้ก็บบยจอดก็ใกล้จะถึงแล้วพี่น้องใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วนพลังเนาะ บะรังกินน้ำหยึ่งบะรังน้ำมานี่น้ำโบรีชีอืมตาแก่ซื้อให้สองขัวคนมังใหญ่หนึ่งเป็นกินน้ำโบรีชีเนี่ยเนี่ยเป็นเป็นประหลุภาษาจีนน้ำโอะไอไม่ใช่ไม่ใช่น้ำโบรีชีเหรอน้ำมันนั่นน้ำมันนั่นเด้่ยเป็นปะน้ำยังน้ำมันนั่นน้ำใบอะไรนะใบชาเขียวบอเออน้ำชาเออ เอาสำหรับคลิปน so ี Dartmouth ้พี่น้องบอยอดกับบอลังเนาะกับสีโคลาพีและน้องใบกอนผวาช่วงตอนนี้เนาะบอยอดกับช่วง้ันแข็งชิลงอกมัแข็งอะได้แมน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 เปรอใกล้จะไอ้นั่นแหละวพ่อทงมาสำหรับมื้อนี้บอยอดกับบอลังสีโคลาพีและน้องใบกอนสวัสดีครับบอลังครับสวัสดีครับผมสวัสดี